สวัสดีครับคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่ปรับกลยุทธ์นะครับ 14 นาฬิกาอยู่กับผมพิชยุทธจงใจพิพัฒน์นะครับเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราจะมาปรับกลยุทธ์กันนะครับซึ่งวันนี้เดี๋ยวจะมีนักวิเคราะห์มาออกรายการสดกับเรานะครับนั่นก็คือพี่เปียกณัฐวัฒน์อ้นรัตน์นั่นเองแต่ว่าก่อนจะไปคุยเรื่องของตลาดหุ้นที่ทำนิวไฮในรอบ 1 เดือนครึ่งนะครับไปดูทองคำกันก่อนครับเมื่อคืนนี้มีความพยายามที่จะกลับมายืนเหนือ 1,600 เหรียญอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าไปไม่สำเร็จนะครับเช้าวันนี้แผ่วๆลงมาทิศทางหลังจากนี้จะเป็นยังไงไปปรับกลยุทธ์ทองคำใน Gold Outlook by YLG ครับ
สนับสนุนโดย YLG Group โทร 02-287-1155 และ 02-677-5520
วันนี้อยู่กับคุณภวันนววัฒนทรัพย์นะครับรองประธานบริษัท YLG Bullion International ครับสวัสดีครับคุณภวันครับ
สวัสดีค่ะ คุณพิชยุทธค่ะ
ท <coughs> องคำดีดแรงมาวันก่อนนะครับพยายามจะมายืน 1,600 เหรียญแต่ว่าเหมือนกับจะโดนขายลงมาเหมือนกันล่าสุดประมาณสัก 1,590 เหรียญตรงนี้จะไปต่อได้ไหมครับ
ก็โดยปกติแล้วทองคำทุกครั้งที่ดีด 30-50 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ก็จะมีการ take profit ระยะสั้นกันออกมา เมื่อเช้านี้ตอนเปิดตลาดทองไปทำ high อยู่ที่ 1,599 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ก็มีการทำกำไรระยะสั้นมา ต้องดูว่า 1,580 มีโอกาสที่จะสามารถยืนอยู่ได้ไหม ถ้าสามารถยืนอยู่ได้เราก็เชื่อว่ามีโอกาสที่จะไปยืนอยู่เหนือ 1,600 US ดอลลาร์แล้วก็ปรับขึ้นไปต่อ แต่ถ้า 1,580 ไม่สามารถยืนอยู่ได้โอกาสที่ทองคำจะย่อลงมาก็มีอีกอะค่ะ
ตอนผมตอนนี้ให้น้ำหนักฝั่งไหนมากกว่ากันฝั่งจะรับอยู่หรือรับไม่อยู่มากกว่าครับ
ต้องดูว่าหลังจากปัจจัยที่จะต้องติดตามอาทิตย์นี้จะมีการประชุมของ ECB วันพฤหัสที่จะถึงเรื่องนโยบายทางการเงิน อาจจะมีการลดอัตราดอกเบี้ยที่ expect ไว้ในตลาดคือ 0.25 เซนถ้าลดมากกว่านี้ก็อาจจะมีโอกาสที่จะทำให้ทองคำปรับตัวขึ้น หรือว่าลดน้อยกว่านี้ ทองคำก็อาจจะมีการย่อตัวลงมา ต้องดูตลาดอันนี้เป็นตัวหลักตัวหนึ่งแต่ตัวหลักๆที่เราน่าจะจับตามองคือการประกาศการจ้างงานนอกภาคเกษตร ซึ่งครั้งที่แล้วที่ประกาศมาก็มีเซอร์ไพรส์ต้องดูว่าการประกาศครั้งนี้เนี่ยโอกาสที่การจ้างงานจะมีมากขึ้นไหมถ้าการจ้างงานมากขึ้น โอกาสที่ทองคำจะย่อลงมาก็น่าจะมี แต่ถ้าการจ้างงานที่น้อยลง โอกาสที่ทองคำจะปรับตัวสูงขึ้นก็มี เพราะว่าแต่ละครั้งการประกาศการจ้างงานเนี่ยไม่เหมือนเมื่อก่อนที่ว่าเราสามารถประเมินได้ว่าจะสูงขึ้นหรือน้อยลงการประกาศหลังๆเนี่ยจะมีเซอร์ไพรส์เกือบทุกครั้งที่นั้นนักลงทุนต้องจับตามองค่ะ
ครับผมแต่ฟังดูจากคุณพวันก็คือยังเป็นกลยุทธ์เดิมข่าวร้ายของอเมริกายังเป็นข่าวดีให้กับทองขึ้นได้แต่ถ้าข่าวดีของยุโรปอันนี้จะดีกับทองด้วย
ใช่
ก็คือ 2ภูมิภาคนี้จะตรงข้ามกันนะครับกับทองคำไม่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ สัปดาห์นี้นอกจากตรงนี้แล้วเนี่ยวันพุธก็จะมีการวันหยุดของแบงก์ชาติอเมริกาของประเทศของอเมริกาเพราะฉะนั้นเนี่ยเชื่อว่าวันพุธนี้ตลาดจะค่อนข้างเงียบนักลงทุนก็อาจจะได้พักสักวันหนึ่งจนกว่าจะถึงวันพฤหัสเพราะว่าวันพฤหัสจะมีการประกาศหลายตัวของทางซีกอเมริกาไม่ว่าจะเป็นการจ้างงาน ADP แล้วก็เป็นการประกาศสต็อกน้ำมันอีก2ตัวก็เป็นตัวสำคัญแต่ย่อยลงมาอีกทีหนึ่งค่ะ
ครับผมล่าสุดดูเหมือนว่าทองคำจะ ดูเคลื่อนไหวตามค่าเงินยูโรพอสมควรทีเดียวนะครับคุณพวัน 2-3 วันที่ผ่านมานี้
ก็อยู่ที่ไฮไลท์อยู่ที่อะไรเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการประชุมของ EU Summit เนี่ยหลายครั้งที่เคยไปประชุมกันมาเนี่ยไม่ค่อยมีอะไรที่เด่นๆครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เหมือนกับ จะรวมตัวกันได้จัดตั้งกองทุนของธนาคารได้แล้วก็มีนโยบายซึ่งจะผ่อนคลายมากกว่าที่ ก่อนๆที่เคยผ่านมาเพราะว่าอย่างกรีกเนี่ยครั้งที่แล้วถ้าจะมีการกู้เนี่ยก็จะต้องมีการทำนโยบายการ รัดเข็มขัดแต่หลังจากครั้งนี้ไปเนี่ยกลายเป็นว่าประเทศที่จะมีการกู้เงินกับทางECB โดยตรงก็ไม่ต้องกู้โดยตรงแล้วเพราะจะมีสหภาพของธนาคารเหมือนกับมันจะง่ายขึ้นและนโยบายการรัดเข็มขัดก็จะผ่อนปรนเพื่อเป็นการกระตุ้นให้มีการจ้างงานมากขึ้นเหมือนกับทรายจะดีขึ้นแต่นักลงทุนต้องจับตามองว่ากองทุน ESM เนี่ยปัจจุบันมีเงินอยู่แค่500,000 ล้านครั้งแรกที่อนุมัติมาเนี่ยคือ 120,000 ล้านเพื่อให้ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจช่วยกระตุ้นให้มีการจ้างงานมากเพิ่มขึ้นแต่เราก็รู้กันอยู่ว่าหนี้ของหลายๆประเทศ 4-5 ประเทศที่ขอเคลมกันมาเนี่ยมันเกิน 2-3 ล้านล้าน ยูโรเพราะฉะนั้นเนี่ย ในอนาคตถัดๆไปเนี่ย เชื่อว่ากองทุนนี้น่าจะมีปัญหาเรื่องการระดมเงินต้องจับตามองเป็นระยะต่อๆไปค่ะ
ครับผมถ้าอย่างนี้กลยุทธ์ถ้าเป็นระยะกลางหน่อยไม่ใช่ระยะสั้นยังถือได้ไหมครับทองคำ
ก็ยังแนะนำให้นักลงทุนลงทุนระยะสั้นอยู่จนกว่าเราจะเห็นความชัดเจนเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้นักลงทุนจับตามองว่ากรอบของสัปดาห์เป็นอะไรแล้วก็ลงทุนตามกรอบหรือกรอบของอาทิตย์เป็นยังไงไปถึงจุดแนวรับก็ช้อนซื้อขึ้นมาแล้วก็แนวต้านก็ให้ปล่อยไปก่อนทุกครั้งที่มีกำไรอย่าถือให้ทำกำไรออกมาก่อนอันนี้น่าจะปลอดภัยที่สุดค่ะ
ได้ครับวันนี้ขอบพระคุณมากเลยครับคุณพวันครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับถึงแม้ว่าจะมีความคืบหน้าออกมาเพิ่มเติมจากฝั่ง EU Summit นะครับแต่คุณพรบอกว่ายังคงมีหลายประเด็นให้จับตาในสัปดาห์นี้นะครับโดยเฉพาะวันพฤหัสครับไม่ว่าจะเป็นการลดอัตราดอกเบี้ยของ ECB นะครับดูเหมือนว่าตลาดตอนนี้จะประเมินเป็นว่าฝั่งลดแล้วนะครับอยู่ที่ว่าจะลดมากหรือว่าน้อยเท่านั้นเองนะครับขณะที่ตัวเลขเศรษฐกิจของอเมริกาก็ยังคงมีหลายตัวให้จับตาในสัปดาห์นี้นะครับแนวรับสำคัญวันนี้ 1,580 ห้ามหลุดนะครับถ้าไม่หลุดยังลุ้นขึ้นได้แต่ถ้าเกิดหลุดขึ้นมาอาจจะปรับตัวลงไปอีกรอบหนึ่งนะครับนี่คือทองคำครับส่วนตลาดหุ้นในวันนี้